ไป ไปหาคนที่มัน คล้ายๆแบบสมศักดิ์ศรีของคุณนะครับเพลงนี้ครับเขาใจกว้างมากนะครับถ้าถ้าไม่เจอนะกลับมาหาคนเดินดินอย่างเขาโอเคครับ เอ่อเดี๋ยวร้องเพลงอะไรดีครับ ผม สวัสดีนะครับคุณอ้าวสวัสดีคนเข้ามาดูเก่าใหม่นะคุณติพงศ์คุณพยงศรีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวร้องเพลงเก็บตะวันให้ฟังนะครับเพลงเก็บตะวันของอิติพลางกูลเก่าๆแล้วนะครับคุณโดดเดี่ยวครับ เก็บตะวันที่เคยส่องฟ้า เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตน หนึ่งคนชีวิต แสนสั้น เจ็บแค่นั้นก็คงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้ม เมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน มันคงไว้ดังเช่น ตะวัน ขอบคุณครับขอบคุณนะเพลงเก็บตะวันนะครับเพลงนี้ ผมจะเล่าอะไรให้เพื่อนฟังนิดนึงนะเมื่อวานผมเป็นคนเมื่อวานผมนอนไม่หลับนะฮะหน้าตาผมซีดเซียวเลยผมนอนไม่หลับทั้งคืนเลยนะฮะวันนี้ผมมีเรื่องให้คิด พอสมควรนะผมก็เลย นอนไม่หลับแล้วไปด้วยหน้าตาไม่แจ่มใสเลยนะตอนนี้ ก็ค่อนข้างที่จะล้าเลยครับเล่นมาแค่ได้หนึ่งชั่วโมงผมรู้สึกตาผมปิดนะฮะผมล้านะฮะต้องต้องร้องผิดหรือหลงไปอะไรก็ต้องอภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะตอนนี้ อีหล่าเอ๋ยนะมีคนขอมานะเดี๋ยว search อินเทอร์เน็ตนิดนึงเดี๋ยวร้องให้ฟังเลย